วันนี้เราก็จะมากินร้านอุไรห่านพะโล้ที่ทรงวาดนะ อร่อยมาก นี่คือไส้แก้ว สุดยอด นี่ห่าน เนื้ออร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยต้มจืด อร่อยที่สุดก็จะเป็นชานี่แหละ เติมแล้วเติมอีก ต่อมาเราก็จะมาร้านนี้ FV ตอนนี้เขาโปรโมทหนังเรื่องแมนสรวงด้วยนะ นี่ เรากินแตงโมปลาแห้ง ร้านสวยมาก จัดตกแต่งคือดี เราชอบมากแบบดูดีอะ มาแล้วแตงโม แล้วก็ปลาแห้งในถ้วยเล็กๆนั่น เทฉิบฉับฉิบฉับ
แดงแดง
หวานหวานๆเค็มๆ หวานหวานๆ อร่อยมาก
มันคือน้ำ
อันนี้เป็นน้ำไมยราบ นี่ อันนี้ น่าจะยำส้มโอ อร่อย สิ่งนี้อร่อยมาก อร่อยจนแบบเราสั่งซ้ำอะ อร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองอะจริง ส่วนอันนี้คือขนมสมนัส นี่ อันนี้คือสัมปันนี รสชาติคล้ายๆขนมผิงอะนี่จานที่สอง มีโทแมนสรวงด้วยนะ ต่อมาร้านนี้เป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลย ร้านโรงคั่วกาแฟ วันนี้เรากินเป็นทรงวาดลาเต้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมที่มีช็อกโกแลตอร่อยมาก